สวัสดีครับ same Ford Review ครับผม วันนี้บอกเลยนะครับ คลิปสั้นๆ จะพามาให้ดู cab นะครับผม XL Plus Sport ของ เรานะครับ
Sean on the beat.
สีดำดุๆเลยนะครับผมเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรครับผม หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าแรงบิด สามร้อยหกสิบห้า นิวตันเมตรนั่นเองครับ ตัวนี้จัดแต่งไม่เยอะนะครับผมเพิ่มสวยดีสกู๊ปฝากระโปรงหน้านะครับผมตัวนี้ทรงเตี้ย กระจังหน้าฟอร์ดขนาดใหญ่นะครับ ไฟหน้าของเรานะครับผมตัว XL Plus เป็น multi reflector นะครับผมกระจายแสง เวลาขับไปตอนกลางคืนนี้พี่ๆจะเห็นแสงกระจายนะครับ เป็นวงกว้างปลอดภัยเลยครับผมเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ได้ดีเลยครับ ครอบซุ้มล้อขนาดมีหมุดนะครับ หก นิ้ว ล้อตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นล้อขอบ สิบหก นิ้วครับผม มาพร้อมยาง เอ ที นะครับของ Hankook เอ ที นี่ยาง เอ ที นี่ดีนะครับผม วิ่งได้ทั้งถนนเรียบแล้วก็ถนนลุยนะครับ ลูกรังก็วิ่งได้ คันนี้นี่วิ่งเข้าสวนโอเคนะครับ สบายๆบรรทุกทุเรียนนี่สบายเลยนะครับ สติกเกอร์ สาดโคลนนะครับผม roll bar เหล็กนี่ของ Outlander ตัวนี้ขายาวครับ แข็งแรง ยึดมัดของได้สบายเลยครับผม คัสซีนะครับของ Ford เรานะครับผมเป็นคัสซีขึ้นรูปชิ้นเดียวขนาดใหญ่นะครับทำให้คันนี้บรรทุกได้ถึง หนึ่งจุดสาม ตันโดยไม่ต้องเสริมแหนบเลยครับ ระบบช่วงล่างเราดีมากๆนะครับผม เบรก เอ บี เอส มีมาให้นะครับ อี บี ดี กระจายแรงเบรก แอร์แบ็กคู่หน้า สอง ลูก พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าทำงานด้วยมอเตอร์ทั้งระบบนะครับ คือจอดอยู่เฉยๆเนี่ยพวงมาลัยจะนุ่มนะครับ แล้วก็เวลาวิ่งไปพวงมาลัยก็จะหน่วงตามความเร็วของรถนั่นเองครับผม ทิ้งท้ายเลยนะครับ จัดแต่งสไตล์นี้นะครับผมบอกเลยว่าพี่ๆใช้เงินรับรถไม่เยอะแน่นอนครับผม ถ้ามีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับแคมเปญโปรโมชั่นหรือว่าจะเป็นชุดแต่งต่างๆนะครับ เกี่ยวกับตัวรถ ติดต่อเซมมาได้ทางช่องทางที่ทิ้งไว้ให้นะครับ หรือว่าจะคอมเมนต์ไว้ก็ได้ครับผม เซมยินดีที่จะตอบคำถามพี่ๆเสมอนะครับ อย่างไรคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องกัน เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ และคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
ฉันขอเป็นตัวของตัวเอง